กดไลค์กดแชร์หน่อยครับ แม่รุ่นหกล้อมันหรอบอก สวัสดีครับ อันนี้แล้วเหรอวะไอ้ ชิ้นนี้แค่ ชิ้นได้น้อย พี่น้องก็ไลค์กดแชร์แน่ผู้ใดสามารถแล้ว วันนี้ไง เชื่อมก็ได้ประมาณ ก็นั่งเอา สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ เออสวยงาม สวยงามแล้ว พี่น้องกดไลค์กดแชร์เนี่ยเอาคนก็เบิ่งหน่อยสิ เน็ตบ่ดีป่ะ <laughs> คนทำไมดูน้อยจังอ่ะสิบโมง โอ้มันก็คือสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนาะ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ถ้าพี่น้องร่วมฉากไหม โอ้ไม่ได้ตั้งหัวข้อ คนก็เลยบอกออกมา ไม่ได้ตั้งหัวข้อหรือเปล่า พี่น้องกดแชร์ในเร็วกดแชร์ออกไปให้หน่อยนะครับสิบพันแล้ว เอาจากร้อยสักไหน <laughs> ร้อยได้ไหม ขอร้อยคนนะ สิบเก้าแล้ว ไม่ได้ตั้งหัวข้อลืมพี่น้องเอากดแชร์เนี่ยผมลืมตั้งหัวข้อพี่น้อง กดแชร์หน่อยนะครับลืมตั้งหัวข้อ กดแชร์ให้หน่อยลืมตั้งหัวข้อ แปดสิบท่านแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับกดแชร์นะพี่น้องเอาลอยลอยกันลอยคนถือเบื้องฉากไหมเร็ว ลอยคนถือเบื้องฉากไหม โอ้ลืมตัดตัวนี้ออกเนาะ เจอกันบ้านแดงเอาพี่น้องกดแชร์เนี่ย กดแชร์หน่อยเร็วกดแชร์หน่อยเร็วร้อยคนเร็ว บ่ได้นอนพี่น้องยังไม่ได้นอนเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับอันหนึ่งร้อยท่านแล้วให้ดูฉากหน่อยเร็ว ตอนนี้เรากำลังทำฉากนะครับ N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  สวัสดีครับยังไม่ได้นอนเลย ฉาก คาดว่าสิให้สีใส่มือแรงนี่ จะใส่ตอนเย็นนี้นะครับ สีใส่ตอนแรกนี่ มีก็มีนักคนมาอันฉากเก้าฉากหักหมดแล้ว ฉากหักหมดแล้วโอ้ย ก็เลยว่าเอาเปลี่ยนฉากใหม่ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกพี่น้อง ฤดูกาลละสามฉากก็ได้ตัวบ่ได้ซีเรียส ฤดูกาลละสามฉากก็ได้ ไม่ได้ซีเรียส พักผ่อนแน่อยากพักอยู่ครับแต่ว่ามันอันนี้ปีนตัวนี้
เนาะ
ปีนขึ้นปีนขึ้น เพิ่นก็สิอันนี้พอดีละเออเพิ่นก็สิได้ ว่าท่านนอนเลยพี่น้องนอนแล้ว อ่าฉาก อธิบายที่พี่น้องฟังก่อนเอาสองร้อยคนก่อนกดแชร์กดไลค์สองร้อยคนแล้วสิอธิบายให้ฟัง สองร้อยคนก่อนนะครับ อันนี้ทาสีใหม่ปกติจะเป็นสีเขียวเราทาให้เป็นสีน้ำเงินนะครับทองน้ำเงินนะครับ
ได้เลย
ทองน้ำเงินครับ กวาดออกก่อน ว่าแม่นรถหกล้อสิมาหรอ
เฮ้ยฟิวอะ
เฮ้ยเธอเอาเอาไปเอาน้ำให้กินไปน้ำมีน้ำอะไรบ้าง
น้ำแดง น้ำโค้ก
น้ำเขียวมีไหม
กินฉันกินแล้ว
อ๋อ
แล้วน้ำแดงกินน้ำแดง
เออน้ำแดงมา <laughs> ฉาก คุณลองควรมาเอามาตรใส ขอบพระคุณทีมงานวัจนศิลป์นะครับฉากของวัจนศิลป์นะครับพี่น้องครับ ฉากของหมอลำวัจนศิลป์เป็นฉากปีที่แล้ว นะครับพี่น้องจำได้บ่ฉากปีที่แล้วเป็นฉากฉากหมอลำวัจนศิลป์พี่น้องไปเบิ่งก็ได้นะครับหมอลำวัจนศิลป์ จะเป็นฉากพญาครุฑนะครับเป็นฉากพญาครุฑ นะครับเป็นฉากพญาครุฑ นะครับ เสียบให้หน่อยเร็ว เดี๋ยวหลอดเสียบให้หน่อยเป็นฉากพญาครุฑนะครับ เผอิญว่า ทำไมต้องมานั่งทำใหม่เพราะว่า โครงสร้างของเวทีไม่ไม่เหมือนกัน โครงสร้างของเวทีวัจนศิลป์ตรงกลาง จะเป็นสามห้อง นั่งร้านสามห้องนะครับ แต่ของซานเล้าจะเป็นนั่งร้านห้าห้อง พี่น้องเออ จะเป็นนั่งนั่งร้านห้าห้องเพราะฉะนั้นมันเกินมาสองห้อง นะครับบูธก็เลยดีไซน์แล้วก็ปรับตัดแต่ง
ไปหลังก่อน
นะครับให้มัน คลุมกับโครงสร้างของ เวทีซานเล้าให้ได้นะครับ เข้าใจว่าพี่น้อง เอาแล้วหลอดปิดอันนี้ ขาดเลย หลอด เอาไหมฉันจะอันนี้เอง กับว่าเมนมาบ่ได้นอนหรอกพี่น้อง คือ วันไหนที่บูธมีงานหรือมีธุระเนี่ยคือจังหมู่บ้านกับไปอัดไก่เพลงครับ วันไหนที่บูธมีงานหรือมีธุระบูธก็จะลำบูธสิล่ำเรื่องสงครามใจทำไมถึงลำเรื่องสงครามใจเพราะว่าเรื่องนี้บูธจะออกแค่สองฉาก บางมือบูธจะออกบูธบูธบูธจะออกฉากเดียวแล้วก็ให้ให้น้องนนท์เล่นแทนนะครับเพื่อที่เราจะได้มีเวลา มาทำงานในช่วงกลางวัน พี่น้องเข้าใจผมบ่อืม นอนแล้วล่ะนอนนอนแน่แล้วก็คือช่วงช่วงหลังจากคอนเสิร์ตเที่ยงคืนตีหนึ่ง ตีหนึ่งนี่ออกฉากแรกลงมากกับล่างหน้า แล้วก็นอนแล้วตีสองนอนแล้วสามสี่ห้านอนประมาณสี่ชั่วโมงครับสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง อืม ได้นอนอยู่นิดนึงแล้วก็ คือเรารู้ไงว่าวันนี้เราต้องมา มาทำฉากให้มันให้มันเสร็จถ้าไม่ทำวันนี้ก็คือไม่มีเวลาทำแล้วนะครับเพราะว่ามันขึ้นเรียนอยู่บ้านดงเย็นอยู่อยู่หนองฮี่อยู่ร้อยเอ็ดนั่นแหละครับพี่น้องนะครับแล้วก็มือแรกนี่เรียนอยู่ในเมืองร้อยเอ็ดคือกันนะครับกะแวะมาสำนักงานก่อนแล้วก็จังสิออกไปนะครับ อืม ฉากของหมอลำวัจนศิลป์พี่น้องนะครับเฮาได้บูซ่าเพิ่นมานะครับบูซ่าต่อเพิ่นมาฉากปีที่แล้ว ซึ่งงานงานเพิ่นกะ คือเอาคือคือฉากเพิ่นยังบ่บ่ได้ชำรุดหลายนะพี่น้องนะครับก็เลยก็เลยไปขอบูชาเพิ่นมา เพราะว่าฉากของเราเนี่ยฉากของซานเราเนี่ยมันมุนแห้งเหรอพี่น้อง มันมุนย้อนหยังมันก็เป็นความผิดพลาดของบูธนี่แหละผิดพลาดยังไงคือ คือประมาณว่าไม้อัดมันมันบางเฮาเฮาอยากได้ราคาถูก อืม อยากได้ราคาถูก แล้วเผอิญไม้อัดมันบาง โครงสร้างมันอ่อน นะครับอืม โครงสร้างมันอ่อนบัดนี้ เวลาเอาเราเรางานเฮามันหลาย งานเกือบสองร้อยคิวครับสั้นเราปีนี้ ออกงานมานี่ร้อยหกสิบคิวแล้วตั้งแต่มือเปิดวงมาหอดมือนี่ประมาณร้อยห้าสิบกว่าร้อยหกสิบแล้วนะครับเหลืออีกประมาณสามสิบสี่สิบคิว นะครับอืม คือเฮากับบ่ได้คำนึงนะพี่น้องบ่ได้คำนึงเราเฮาก็อาจจะแบบ บกพร่องในจุดนี้อยู่ อืม ฉากมันก็เลยบ่มุม ฉากบ่มุมฤดูกาล แม่นครับ ฉากก็เลยบ่มุมฤดูกาล บูธเปลี่ยนสองครั้งแล้วนะ ครั้งแรกพี่น้องจำได้บ่ฉากฉากตั้งแต่เปิดวงน่ะจะเป็นสีแดง พี่น้องเห็นเคยเห็นบ่ฉากเปิดวงซานเล้าน่ะฉากแรกเลยจะเป็นสีแดง แล้วก็มาเปลี่ยนกลางเทอมแล้วก็เอาฉากพญานาคมาใส่เพิ่มเติม แล้วก็ปรับสีฉากจากสีทองแดงเป็นทองน้ำเงิน นะครับก็คือใส่อยู่ปัจจุบันนี้แล้วเผอิญว่าฉากข้างหลังน่ะมันมันมุนเหรอพี่น้องมันแตกมันหักแล้วมันมุนหลายแห้งแล้ว มันไม่มีความสวยงามแล้ว ก็เลย ตัดสินใจหาฉากใดที่หาฉากหมอลำวงใดที่เพิ่นที่เพิ่นแบบ อ่า ฉากที่มันชำรุดน้อยที่สุดเอามาใส่หลังจากมื้อนี้จนฮอดปิดวงก่อน นะครับอืม หลังจากวันนี้จนปิดวงก่อนนะครับ ส่วนฤดูกาลหน้า ส่วนฤดูกาลหน้าจะเป็นอีกฉากหนึ่งบ่แม่นบ่บ่แม่นว่าเอาฉากนี้มามาไว้แต่ใส่ปีหน้าบ่แม่นนี่พี่น้องจะเป็นอีกฉากหนึ่ง นะครับอันนี้คือใช้แค่วันเริ่มจากวันนี้จนถึงปิดวง นะครับอืม โอ้ครับ อืม เป็นฉากพญาครุฑแต่ว่ากันสิบ่เอาพญาครุฑขึ้นจะเอาแต่พญานาคขึ้นนะครับ จะเป็นโซนเอ่อจะเป็นโทนน้ำเงิน น้ำเงินทอง นะครับแล้วก็จะเป็นจะเป็นฉากสไตล์พญานาค จะเป็นสไตล์พญานาคนะครับพี่น้องครับ แล้วก็เปลี่ยนซุ้มตรงกลางใหม่ นะครับแล้วก็เพิ่มฉากพญานาคมาใส่ตรงขอบให้มันเต็มขึ้นอีก ก็จะปกติพญานาคจะมีสี่ตัวเพิ่มมาอีกสองตัวก็จะเป็นหกตัวนะครับ พญานาคจะเป็นหกตัวแล้วก็ซุ้มกลางที่เป็นซุ้มกลางใหญ่อีกซุ้มหนึ่ง นะครับก็คือให้มันหม่มปีนี้ไปก่อน นะครับปีหน้าก็ เป็นฉากใหม่นะครับ